องโยนของเล่น
ของเย็นแต่ใหญ่อะ
เมื่อกี้เนี่ยรถยนต์นะมินก็เห็น
รถยนต์ใหญ่อะ
มินก็ต้องสอนน้องว่าโยนทิ้งไม่ได้ แม่ซื้อมา
รถยนต์ใหญ่
ก็เมื่อกี้เนี่ย
อย่าตะดีให้ซ้ำเด้
ตีมาร์ทเหรอ
แม่ไม่ได้ทีมาหรอก
ตี แล้วจะตีใคร
แต่ตีคนอื่น
คนอื่นได้ยังไงก็มาทำผิดอ่ะ
ตีคนอื่นดิ
ก็มาทำผิดอ่ะ
ไม่ให้ตี
ตีมีนได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
ตีมาก็ไม่ได้เหมือนกัน
แม่ขอตีมาเถอะ
ไม่ให้ตีอ่ะ
ทำไมล่ะ แม่ต้องตีมาร์ทแหละ เพราะว่ามาร์ทโยนของเล่น
ของยี่ที่ชี้ยศยนมาโยนได้ไง
อืม ใช่ ต้องตีเลยนะ
ไม่เย ไม่อยาก ทำไปยังไม่หยุดอีกนะที่มีเอาผู้ไก่
เราต้องตีมาร์ทละ
นั่นแหละ
นั้นตีมีละ
ไม่ดี มาก็ไม่ดีมีก็ไม่ดีปลาก็ไม่ดี
แล้วทำความผิดต้องทำยังไง
มัน
บอกน้องสิ สอนน้องสิ สอนน้องว่าน้องทำผิดต้องทำยังไง
อะไรอะไรของนี้มันนะลูก ใช่ไหม ใช่
แล้วต้องขออะไร สอนน้องแล้วต้องขออะไร
ของอ่ะ
ขอโทษคุณแม่ สอนน้องสิ ว่าโยนของเล่นไม่ได้
ไม่ได้
พูดกับน้อง
คุณแม่
พูดกับน้องสอนน้องน้องจะได้รู้
อย่าทำน้องอีกนะ
ไม่ทำอ่ะพี่มินสอนน้องสิ
แม่หยุดทำน้องหรือยัง
หยุดแล้วแต่พี่มีนต้องบอกน้องให้น้องรู้
แม่
ว่าโยนของเล่นไม่ได้ บอกน้องซะ บอกน้อง สอนน้อง ถ้ามินั้นแม่จะจัดการเอง ใครจะทำ
มันเนี่ยต้องทำ
ให้แม่สอนน้องใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะงั้นมีนสอน อ่ะมีน
แม่ ทำไมตาจีใหญ่ จีใคร
ตีมาร์ทสิ
จีมาดังนั้นเหรอ
อืม
ทำไมร้องไห้มาตาตกใจเลย
ตกลงยังไง ใครจะสอนมาร์ทว่าห้ามโยนของ
ไม่หรอกพี่มีก็ไม่ช่วยแต่ให้แม่ยังเฉยดี
ให้แม่ตีน้องได้เลย
ถ้า ยีว่าอยู่แม่ห้องน้ำยีว่าอยู่แม่ห้องขัง
ตกลงยังไง เรื่องมาร์ทนี่เอายังไง
มาละเอามา
จัดการ
ไม่จัดการ
มีสอนน้อง
พี่มินไม่จัดการเดี๋ยว
งั้นแม่